เอาอันนี้นี่ละกิจสนากันกองละเอียดมือนี้ได้รับเกียรติจังไงไพศาลให้มาลำในงานทำแปะแก่โจดยังนี่ก็ฟาดกันโลดเต็มส่วนนัตตาละวจีสนาไม่เหมือนคนอื่นไอ้นั่นแล้วละสิล้นละสิลื่นนี่ก็ลื่นใบสาละวกิจสนาเพศยิ่งนี่ก็แม่นยิ่งนี่ก็ยิ่งหัวแกนสมเกียรติสตรีเท่ากสุระนานลี่ยิ่งไทยแต่จียังได้ทำหน้าที่สู่โลกเวียงจันทร์ใช้อุบายขาฟันทับเต้าจนแตกทับนั่นแล้วอันนุจนแตกคนภายเจ็บภายผู้หญิงตาผู้ใส่ได้ยินหรือเปล่าตั้งแต่ตะกุกแต่เก่านั่งมุกนั่งจันวันนี้ก็ยังพากันไปรบศึกพม่าเจ้าแผ่นดินจนว่ายกย่องสองสีเป็นละวิละสตรีของยิ่งไฟไตขั้นสิไลมีโยถมเทดีแต่เพื่อนนั่นเดทางเจ้าก็จะว่ายิตนาเน้นละกยอดนักกามีศิลปินสตรีอีสานนักเอวพี่น้องตาแก้วเขตไกลเขตไกลแต่ในกรุงเมืองไทยโลหมดตลอดกิจสนาเป็นยอดนักเอวเสียงหงเขตนี้อำเภอพ้นทองลอยเอ็ดปางหยาดผู้อาสามาทวัดบุรีแต่อำเภอมาปีมรบือบ้านไผ่ตลอดฮอดบนเยนครราชสีมาบุรีรัมย์ไปหาอุบลศรีสะเกษอานัญญาประเทศพันธะปากินตลอดฮอดแดนดินเวียงจันทน์และตาดอย่างนั้นแล้วกระดังออกต่างปานแผ่นดินไว้แล้วมาไก่ลือไก่ลำพุ่นเชียงใหม่ตันเลิศขึ้นไปใส่เมืองนั้นเชียงรายไปจนหอดแม่สายเขตเดียนพม่าคิดสนาละแม่นนี่ละละเป็นหนึ่งการให้น้องหันน้องไข่ดังจนฟ้าลันอันนั้นแล้วจิตสนากันให้เป็นได้หอดยาผู้ใดเป็นอหิวาทั้งลุงทั้งหากโจกทั้งคนแล้วก็โจกทั้งดากใส่รถท่านใดว่าแต่กินลงไปให้เลยเด็ดขาดพระราชานี่มาอนุญาตให้เต็กแห่งอยู่ทำกันให้ยังลูกก็ซื้อไข่ยายส่งแม่นละสิมีพันองค์นั่นก็บ่พ่อขายลาดสันดอนเลือนั่นทุกคนใจได้มาคือจังพี่ใหญ่แท้จิตสนาตัวของข่อยบ่ได้เป็นมหาปริญญาเจ็ดแปดเก้าบ่ดอกบ่บ่เคยเรียนเคยเล่าธรรมาบ้านนี่บ่เคยบวชเป็นซี่จัวถิ่นดินพาบ่เคยเรียนเรียนแบนสั้นละมหาวิทยาลัยเรียนแต่หนังสือไทยละปสามปสี่แล้วมาทำหน้าที่เรียนฝ่ายลำกวนเมื่อวันคู่สิสอนละในไตฟ้ากะจังอดสาย่างเร็วเวหาพบเทระวดาเสก่อนสอนใหม่